สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม พาทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ อันนี้ก็ <coughs> ถึงเวลา กินเลี้ยงกันแล้วครับฉลอง เลี้ยงกันเล็กๆครับภายในอู่นะครับ อ่ะมาดูกันว่า มีอะไรมาเลี้ยงมา ทำอะไรให้กันกินบ้าง อันนี้โอ้แม่บ้านผมไปเที่ยวพม่าแล้วครับ ไปเที่ยวพม่าไปย่างกุ้งแล้วไปเที่ยวพม่าเนี่ย ย่างกุ้งครับย่างกุ้งนะครับมีปลานิลเนี่ยแล้วก็มี ปลานิลใหญ่อีกในถังนะครับซื้อปลานิลมา ไอ้อีกตัวหนึ่งไปไหน น็อกไว้เหรอ แล้วก็ ไส้อ่อนไส้ตันนะครับนี่ก็มีทั้ง ปลาหมึกนะครับหมึกย่างหมึกเยื่องก็มี
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เอาเลย
น้ำแข็งไม่ต้องไรนะ
นี่ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ เริ่มแล้ว อันนี้ นึ่งเอา อ๋อนึ่งน้ำจิ้มเป็นไงพี่
เผ็ดมาก
แล้วนี่อะไรน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
นี่ไงแค่น้ำแข็ง
โอ้ยน้ำจิ้ม นี่ครับตอนนี้ก็ เครื่องชงเครื่องเสียงก็เอาออกมาแล้วครับนี่ฮะ ชุดปิกนิกครับชุดปิกนิก
มันเรียกเราพร้อมกัน ห้องดังดังข้างในรัก ดีโดดีโดลำมันเต้น
ดนตรีสดครับ ไม่น่าจะเป็นไรนะ นี่ครับ อันนี้ก็ เครื่องดื่มครับ โซดาได้แล้ว เครื่องดื่ม ครับโซดาสองลัง แล้วนี่เอาบ้านใหญ่ไปกินก่อนครับบ้านใหญ่ไปกินก่อน บ้านใหญ่ครับ เอา อะไร ดีครับ อะไรเนี่ยไปไหนมา เอา ยังทำงานอยู่เหรอ โอ้ งานลงงานหลวงนี่ไม่มีการ ให้พักให้ผ่อนเลยนะ ถ่ายคลิปเลย โอ้โห ทำไมต้องงานหลวงต้องมาอย่างนี้ด้วย อ๋อ <laughs> อันนี้ลุงครับ อีกกี่ปีกี่ปี ฮะ ไปเรื่อยๆเหรอ นะครับ ทหารครับ ส่วนมากแล้ว ในหมู่บ้านผมนี่ส่วนมากก็จะมีแต่ทหาร นะมาไล่มาตั้งแต่นู่นแหละ นะครับ ไล่มาตั้งแต่ นู่นต้นซอยบ้านตำรวจบ้านทหารเต็มเลย นี่ มะนาวยักษ์ออกดอกแล้ว หอม เนี่ยอย่างหอมเลยครับนี่หอมเหมือนดอกมะลิเลยนะ หอมเหมือนดอกมะลิเลย หดน้ำมะม่วง ผมหดไปแล้วรอบนึงอันนึง นี่ครับออกลูกเต็มแล้วพี่น้อง ไม่ยังฟังหน่อยที่ยัง ข้อเราเขาอ่ะ ข้อเราเสือ ระวังเสือเตะครับหงเด้อบาดนี่ นะอันนี้ก็จอดอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาไปล้าง ขัดสีหน่อยนะขนาดสีไม่ได้เคยขัดเลยนะเนี่ย นี่สีไม่เคยขัดเลยเงาวาบเลย สีไม่เคยขัดนะครับ เงาแวบอย่างนี้เลยนี่ฝุ่นเกาะเต็มด้วยเนี่ยตอนนี้ อุ้ย เครื่องเสียงก็ไม่ได้เปิดสักทีเครื่องเสียง จนแจ็คเจิกมันหลวมหมดแล้วนะ ยังไม่ได้บิ้วใหม่ครับเครื่องเสียงก็ยังไม่ได้บิ้วใหม่ อยู่แค่นี้เมื่อก่อนนี่โอ้ย รถหล่อในตำนานเมื่อก่อนนี่ใส่ขอบ17โอเตี้ย ตอนนี้ก็ เปลี่ยนมาเป็นขอบ15ใส่ยางให้ มัน เนื้อยางให้มันสูงขึ้นนะครับแก้มยางให้มันสูงขึ้น ปีนี้ก็ ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ครับอย่างอู่ใหญ่ข้างหน้านู้นนะครับ อู่ใหญ่ไร้อาคาข้างหน้าเขาก็กินเลี้ยงครับวันนี้เขาก็กินเลี้ยงกัน นะครับหลังจากเขาเมื่อวานนี้เขาทำความสะอาดอู่ นะครับ ของเราก็ทำความสะอาดกันเลี่ยมเลย นะครับ อันนี้ก็รถที่เหลืออยู่ข้างในนี่ก็ นู่นนะครับเริ่มงานอีกทีนึงก็วันที่5นะครับเริ่มงานอีกทีนึงวันที่5อู่ปิดแล้วนะครับอู่ปิดแล้วหยุดแล้วครับผม นะฮะจะเจอกันใหม่ปีหน้าครับวันที่5นะครับผม นะฮะ ส่วนผมก็ ปีหน้าเอาเป็นปีหน้าเลยนะปีใหม่หลังปีใหม่ก็2565เจอกันที่โทหนึ่งครับผมนะ นี่ครับ เชิบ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  เดี๋ยวจอทีวียังไม่ได้ออกมาครับมันก็ต้องมีจอทีวีถ้าแก่ร้องคาราโอเกะนะ มันจะมีจอทีวีอยู่ในบ้านนู่นครับอยู่ในเห็นไหม ยังไม่ได้พ่วงต่อกับจอทีวีครับ อันนี้ก็จะมีเฉพาะช่าง ที่อู่นะครับทีมงาน ทีมช่างกลับบ้านแล้วก็มีครับกลับบ้านแล้วก็2นะครับ อยู่ข้างนอกก็มียังมาไม่ครบนะครับ เอาน้ำแข็งเถอะ นึกว่ายกเพียวๆ นะครับ อร่อย
ยกแก้วยกแก้ว
เอาเขาบอกยกแก้วแล้ว นี่ครับพี่น้อง อร่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในขณะนี้ครับผม เพชร ก็ ปีเก่านี้ก็สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะครับ สิ่งที่มัน เข้ามาในชีวิตเรานะครับ ก็ขอให้มัน ออกไปสำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้ทุกท่านพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะครับโชคดีนะครับมีเงินมีทองเหลือใช้นะครับผม แล้วก็อยากจะให้ ใช้ชีวิตกันแบบมีสตินะครับ ไปไหนมาไหนนะครับเดินทางนะครับก็มีสติสตังในการทำงานในการเดินทางนะครับ ใครที่มีการมีงานดีอยู่แล้วก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่ มีความฝันนะครับมีความฝันมี จุดมุ่งหมายที่ดีนะครับก็ขอให้สู้ๆต่อไปครับ นี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ กับทีมงานช่างที่อู่ครับหลังจากสู้งานกันมาทั้งปีครับก็เลี้ยงฉลองกัน อย่างนี้เช่นเคยนะครับผม ตลอดนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะทั้งคืนครับทั้งคืนแน่นอนคืนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะจัดคาราโอเกะออกมาให้ทีมงานนะครับผม นะครับภายในอู่ก็เนี่ยครับ เก็บทำความสะอาดนะครับ ก็ อู่ซ่อมรถยนต์ก็เต็มที่ก็ได้ประมาณนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือมันก็ต้องเยอะแยะเนาะ นี่ครับ นะฮะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ หลังจากที่ ล้างทำความสะอาดเก็บรถเก็บลาเรียบร้อยนะครับผมก็จะ เลี้ยงฉลองกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มี ใครเต้นให้ดูนะเนื่องจากว่ายังไม่ถึง นะครับส่วนนี้ก็เจ้าแดงเพลิงครับเจ้าแดงเพลิง นะ นี่ คันแรกเลยที่มีนะครับ เป็นรถคันแรกเลยนะครับรถคันแรก นะครับต่อมาก็เป็นคันนู้นนะครับสมัยก่อน ก็เป็นคันนู้นนะฮะ คันนู้นคันน้ำเงินนะครับตัวนี้ปี 94 ครับผม ตัวนี้เป็น Mighty X ปี 94 นะครับเป็นกระบะตอนเดียวนะครับส่วนคันนู้นก็จะเป็นปี 96 ครับ เมื่อก่อนคันนี้แต่งสวยมากแต่ก่อนเนี่ยแต่งแบบ ใส่ล้อ แม็กขอบ 17 นะครับแม็กขอบ 17 แม็กเวลนะครับของ อันนี้ด้วยนะครับ ของนอกด้วยนะครับ ของนอกแท้นะฮะเมื่อก่อนนี่ใส่แล้วก็ แม็กมันแตกไปวงหนึ่งครับ นะฮะ แล้วก็ถอดออกเหลืออยู่2ล้ออยู่ฝั่งนู้นตอนนั้นก็ใส่อยู่ครับเอาใส่2ล้อหลังแต่พอดีไปได้ล้อนี้มา ล้อของโตโยต้ามาครับ ล้อโตโยต้า วีโก้แชมป์นะครับ ของแท้เลยก็เลยเอามาใส่นะครับผม นี่ฮะก็เลยเปลี่ยนสภาพกลับคืนมาให้มันเป็นเดิมๆฮะให้มันดูเดิมๆแต่สวยนะครับสวย นะครับรถคันนี้สภาพยังสวยอยู่เลย นะครับหลายๆคันที่อายุ ประมาณนี้ก็ หมดสภาพไปหมดแล้วนี่ดูภายในผมทำเองนะ ภายในนี่ แผงประตูนี่ เมื่อก่อนมันไม่มีนะครับผมทำขึ้นมาเองหุ้มขึ้นมาเองนะครับ คอนโซลก็ยังสวย นะ นี่ฮะเบาะนี่เป็นของ Honda Civic นางฟ้าครับไอ้คันที่ผมตัดซากไปขายนั่นแหละ นี่ครับ ย้ายเบาะมาใส่ นี่ อย่างสวยเลยครับเบาะ ผมว่าจะเอาเบาะ วีโก้ไปใส่ เจ้าอินดี้อ่ะไม่รู้จะใส่ได้เปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับเบาะ นี่ครับว่าจะเอาเบาะตัวนี้ครับไปใส่อินดี้เรา มันจะใส่ได้ไหมผมว่ามันใส่ได้นะเนี่ย นี่ครับผมว่าจะเอาตัวนี้เลยไปใส่นะครับ แล้วก็ไปแปลงขาเอานะครับไปทำขาใส่เอา เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้าน นะเดี๋ยวผมจะเอากลับไปบ้านด้วย สงสัยผมต้องยกขึ้นรถไปด้วยแหละผมต้องยกขึ้นรถไปด้วยเพื่อ จะเอาไปดัดแปลงใส่นะครับ นี่ฮะโอ้ย หล่อเลยเท่เลยแหละถ้าเอาไปใส่นี่ เป็นกำมะหยี่แท้นะครับเบาะตัวหนึ่งแพงนะครับ ตัว power ตัวนี้ 7-8 พันนะถ้าเบิกใหม่ อันมาใส่รถลูกค้าตัวนี้พอดีรถ เกิดอุบัติเหตุก็ถอดไว้ครับถอดไว้ เมื่อก่อนหุ้มผ้าไว้อย่างดีเลย ซีลไว้แบบไม่ให้มีฝุ่นนะแต่พอ มันนานเข้านานเข้ามันไม่ได้ มีการเปลี่ยนเบาะก็เลยต้อง กลายเป็นเอามานั่งเล่นกันครับเอามานั่งกันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แหละ นะ นี่ครับ อ่ะใครที่ อยากจะสนุกอยากจะสนานไม่ได้เดินทางกลับบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ที่เป็น FC ผมนะ แวะเข้ามาได้นะครับแวะเข้ามาได้นะครับผมแวะเข้ามาเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็แผนกปิ้งย่างครับปิ้งย่างครับปิ้งย่างนะครับผม ตอนนี้กุ้งก็ย่างไปเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าจะขาดใครไปวัดไปใช้วัดอ่ะ บอกวัดเด ครับ พี่โย่งวัดพี่โย่ง ตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบครับช่างยังมาไม่ครบนะครับ ส่วนคนที่เดินทางกลับบ้านแล้ว ก็มีนะโอ้ พูดติดๆขัดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Rocky Indie ด้วยครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ ปี 2565 ที่จะมาถึงนี้นะครับผมนะส่วนปีเก่า ใครที่ไม่ราบรื่นกับชีวิตก็ขอให้ ผ่านพ้นมันไปนะครับผมอย่าไปยึดติดนะครับ สู้ในปีถัดไปนะครับผมให้มันดีขึ้นกว่าเดิมก็พอโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนอกจาก คำว่าขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมช่อง Rocky Indie มาโดยตลอดนะครับ ก็ฝาก ให้เป็น คนที่อยู่ในใจของพี่ๆน้องๆช่องที่อยู่ในใจของพี่ๆน้องๆอีกครั้งนะครับผม เจอกันใหม่ปีหน้าที่โทรหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ